พอตกบ่ายอะค่ะก็คือจะรู้สึกว่าเหนื่อยง่ายเพลียต่างๆด้วยแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอะมีความวิตกกังวลเยอะเครียดแล้วก็บางครั้งแบบรู้สึกว่าเหมือนจะมีความแบบ panic อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องแบบขาดพลังเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของเพลียเหนื่อยง่ายมีเรื่องเม็ดเลือดละเรื่องของวิตามินดีละ
ค่ะ
นะครับเรื่องที่3มีเรื่องไทรอยด์ละเดี๋ยวจะมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อืม เยอะอยู่นะเนี่ย
ตาม
หลังจากอดอาหารนะคะมากกว่า 8 นะคะชั่วโมงนะคะแล้วก็เก็บเลือดเรียบร้อยค่ะทุกคนหลังจากนั้นจะมีการเก็บ urine นะคะก็คือปัสสาวะเผื่อแบบคุณหมอตรวจต่างๆด้วยนะคะแล้วก็เราคาเข็มไว้แบบนี้นิดนึงเผื่อได้แบบ drip วิตามินนะคะแต่ว่าวิตามินที่เราจะ drip เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องของการ boost ร่างกายนู่นนี่นั่นเพราะว่าส่วนตัวคือให้วิตามินซีไม่ได้เป็น G6PD นะคะก็เดี๋ยวเม็ดเลือดแดงแตกนะคะไปดูว่าคุณหมอเขาจะแบบแนะนำอะไรบ้างอย่างเช่นคือเราอะช่วงนี้ก็คือใช้ร่างกายเยอะมากตื่นเช้าแบบ 5:30 6 โมงอย่างเงี้ยแกคือทำงานแบบหนักในเรื่องของปัญหาของหนูก็คือจะมีปัญหารู้สึกว่าเราเหมือนแบบตื่นเช้ามาเนี่ยในตอนเช้าเรามีแรง energy เยอะนะพอตกบ่ายอะค่ะก็คือจะรู้สึกว่าเหนื่อยง่ายเพลียต่างๆด้วยแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอะมีความวิตกกังวลเยอะเครียดแล้วก็บางครั้งแบบรู้สึกว่าเหมือนจะมีความแบบ panic อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าให้สัมพันธ์กับเรื่องของเหนื่อยง่ายหรือวิตกกังวลเนี่ยเราก็จะต้องมาดูด้วยว่าในระบบของร่างกายมันมีอะไรที่แปรปรวนด้วยหรือเปล่าตั้งแต่เรื่องของ ปัญหาเรื่องการใช้ชีวิตไปจนถึงรากของปัญหาที่อาจจะเกิดส่งผลกระทบกับฟังก์ชันการทำงานของร่างกาย มีสมดุลอะไรบางอย่างในร่างกายที่มันขาดสมดุลบ้างไหมในเบื้องต้นเนี่ยการจะดูว่าในแต่ละด้านนะคะมีอะไรที่แปรปรวนบ้างเนี่ยนอกจากการตรวจเลือดเพื่อดูฮอร์โมนเราก็อาจจะดู จากปัสสาวะได้เหมือนกัน
แล้วแบบว่าปัสสาวะอะค่ะคือตอนที่เก็บไปเมื่อเช้าคือแบบเราจะได้ผลอะไรบ้างอะคะ
ก็ตัวปัสสาวะที่ตรวจไปอะค่ะชื่อว่า Urine Organic Test นะคะเป็น lab ที่ใช้ในการคัดกรองเบื้องต้นทางด้าน functional part หลักๆ 12 part นอกจากนี้อะค่ะก็จะดูพวกฟังก์ชันด้านการสร้างสารสื่อประสาทนะคะรวมไปถึงดูเรื่องของสมดุลลำไส้ว่ามีความผิดปกติในแง่ไหนบ้างทางด้านของสมดุลที่มีแบคทีเรียที่เด่นเกินไปหรือว่ายีสต์หรือว่าเชื้อราที่ผิดปกติรวมไปถึงกระบวนการ
อืม
detoxification ของร่างกายด้วย
ได้ค่ะ
มาไล่ที่เลือดนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ พอตัวเลือดมีปัญหาครับ มันต้องไปหาซอสต่อว่าจริงๆเม็ดเลือดขาวมันต่ำพอเม็ดเลือดขาวต่ำด้วยมันเลยเป็นตัวหนึ่งที่
อื ม
trigger infection มันเกิดง่าย มันไม่สามารถเคลียร์ได้ด้วยตัวเองนะครับ
อืม
ตรงนี้ก็จะตอบอยู่ เม็ดเลือดขาวต่ำนะครับ เม็ดเลือดแดงก็ยังซีดอยู่เม็ดเลือดตัวเล็ก
อืม
อันนี้คือพาธาลัสซีเมีย อันนี้แน่นอนไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม
ทีนี้วันที่มาตรวจเมื่อสัปดาห์ก่อน ตอนนั้นเป็นหวัดไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
อือฮึ
คือ type ของเม็ดเลือดขาวชนิดที่ฆ่าไวรัสสูงขึ้น อันนี้มันเป็น
อืม
reaction ของกรณีที่ร่างกายกำลังต่อสู้กับไวรัสอยู่
อืม
แต่ที่เม็ดเลือดขาวสู้แบคทีเรียต่ำลง แต่ว่า by the way even มันสูงขึ้นนะครับ even มันสูงขึ้นตัวเม็ดเลือดขาวที่สู้กับไวรัสมันยังไม่ได้สูงขนาดนั้น พอชนิดเม็ดเลือดขาวที่มันต่ำไปครับมันสามารถ
อืม
imply ได้คร่าวๆว่า พวกนี้มันสร้างกลไกในการสร้างมาจากอะไรแล้วอาหารประเภทโปรตีนยังขาดอยู่ พวกนี้เป็นส่วนหนึ่งที่พอ
อืม
imply ได้นะครับในแง่เกล็ดเลือดยังปกติอยู่ จริงๆ ก็คือต้อง solve ด้วยอาหารเป็นเรื่องหลักหลาย
<chuckles> ได้ค่ะ
ๆอย่างนะ เรื่องที่ 2 วิตามินดี วิตามินดีก็เป็นอีกตัวที่มีผลกับ immune มีผลกับภูมิคุ้มกัน
อืม
วิตามินดีต่ำนะครับ วิตามินดีต่ำมันเลยมีผลว่าทำไม
<chuckles>
immune มันถึงได้ไม่ดี กล้ามเนื้อมันเลยไม่แข็งแรงได้ด้วยนะครับวิตามินดีเป็นอีกตัวหนึ่งที่ต้องแก้
อื ม
บางคนที่ได้ดีขึ้นเรื่องการนอนก็สามารถช่วยได้ด้วยอะไรได้ด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
ต่อมาในผลเลือดนะครับ ตัวไทรอยด์นะครับ
ค่ะ
ไทรอยด์เนี้ยต้องเข้าใจก่อนว่าการที่จะสร้างไทรอยด์มันจะมีฮอร์โมนกระตุ้นการสร้างไทรอยด์ที่ต่อมใต้สมองนะครับ
ค่ะ
กระตุ้นออกมาสร้างเป็นไทรอยด์ ไทรอยด์มี 2 ตัว มี T3 กับ T4
อือฮึ
พอจะสร้างเป็น T4 และ T4 จะต้องโดนเปลี่ยนเป็น T3 T3 เป็นตัวออกฤทธิ์เยอะสุดนะครับ ซึ่งการที่ฟังก์ชันดีจริงๆอ่ะแปลว่า T3 มันควรจะอยู่ค่อนบน
อือฮึ
แต่ว่าคำถามคือว่ามันฟังก์ชันได้ดีหรือเปล่า พอคุณไทรอยด์ค่าฟังก์ชันไม่ดี energize มันจะไม่ได้ energy มันจะไม่ได้
อื ม
ทีเนี้ยมันจะมีค่าหนึ่งที่มันพอคิดได้คือว่าตัว TSH TSH คือ thyroid stimulating นะครับ
ค่ะ
มันเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการสร้างไทรอยด์ ถ้ามันต้องกระตุ้นเยอะ แปลว่าร่างกายอาจจะแอบขาดอยู่ พอนึกออกไหม
อื
แต่ถ้ามันกระตุ้นน้อย
ม
มันไม่จำเป็นต้องใช้ตัวมันเยอะในการกระตุ้น
อือฮึ
แปลว่านั่นคือโอเคแล้วทีนี้ตัว
อืม
TSH ถ้า optimum แบบดีสุดๆ น้อยกว่า 1.5 หรือน้อยกว่า 1 อันนี้ถึงจะสวยงาม ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ 3 แปลว่าพวกนี้สามารถ
ค่ะ
imply ได้ในเรื่องของไทรอยด์ต่ำแฝง เป็นโรคไหม
อืม
ไม่ได้เป็นโรคขนาดที่ต้องกินยาไทรอยด์ แต่ว่าต้องไป supply สิ่งที่ช่วยในการสร้างไทรอยด์ พอมันสร้างได้ดีขึ้น
อืม
ร่างกายมันจะมีพลังมากขึ้น เรื่องแบบขาดพลังเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของเพลียเหนื่อยง่าย มีเรื่องเม็ดเลือดละ เรื่องของวิตามินดีละ
ค่ะ
นะครับ เรื่องที่ 3 มีเรื่องไทรอยด์ละ เดี๋ยวจะมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อืม <chuckles> เยอะอยู่นะเนี่ย <laughs>
ตาเหลืองอ่ะ ก่อนหน้านี้ตรวจไม่เจอไม่รู้
ไม่เจอเคยไปหาหมอเลือดหมอเลือดเขาก็บอกว่าเรื่องปกติไม่เห็นเหลืองเลย
ใช่ไหมครับ มันเป็นปกติของความเป็นโรคกับความไม่เป็นโรคใช้คำนี้ละกัน
<chuckles>
ถามว่ายังอยู่ในเกณฑ์ปกติของคนทั่วไปอยู่ใน 95% ของคนปกติมันก็เลยยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ
อืม อืม
แต่ว่าอาการนะการที่เรามีอาการนะครับ เราสามารถที่จะจัดการกับอาการได้โดยที่ไม่ต้องคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติทีนี้ต่อมาครับ
อืม อืม
การทำงานของต่อมหมวกไตเนี่ย สมมติถ้าเราดูในเกณฑ์เนี่ยดูในผลแลบอย่างเงี้ยเนาะ บางทีอย่างไทรอยด์ทุกอย่างอยู่ใน normal แต่ว่าคำว่า normal กับ optimum มันไม่เหมือนกัน
อืม
ปกติกับเหมาะสม
อืม
มันคนละเรื่องกัน สมมติว่าถ้าอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆ สมมติถ้าเราเป็นโรคอ่ะ เหมือนเราสอบตก
ค่ะ อืม
แล้วเราจะแก้จากคนเป็นโรคมาคนไม่เป็นโรคก็เหมือนไปสอบซ่อมให้มันผ่าน
อืม
แต่ไอพอผ่านกับเรียนเก่งอ่ะ มันคืออีกเรื่องนึง
อ่
ตอนนี้มันคือเราไม่ได้สอบตก
อะฮะ
แต่เราอาจจะแค่พอผ่านในร่างกายเราทำงานได้พอได้ แต่ว่าไม่ได้เป็น top form ไม่ได้เป็นจุดที่ดีที่สุด
อืม อือฮึ
ตอนนี้คือสิ่งที่กำลังแก้คือแก้จากจุดที่พอทำงานได้
อือฮึ
ให้เป็นจุดที่มันดีที่สุดเพราะฉะนั้นเกณฑ์การที่เรามาดูอย่างเงี้ยมันเลยไม่ได้เป็นเกณฑ์แบบปกติที่เวลาเราตรวจทั่วไปเราก็จะดูลึกลงมาในแง่นี้นะครับต่อมาเรื่องของต่อมหมวกไตมันจะมีเป็นสารตั้งต้นในการสร้างต่อมหมวกไตอันเนี้ยถึงจะเป็นเกณฑ์ปกติ
อืม อืม ได้ค่ะ
แต่ว่าถ้าพูดจริงๆมันค่อนมาทางต่ำนะครับพวกนี้มีผลกับผิวด้วยเพราะมันเป็นสารตั้งต้นของฮอร์โมนเพศด้วยอะไรได้ด้วยทีนี้เดี๋ยวค่อยเราไม่ได้ดูเรื่องฮอร์โมนตรงนั้นเยอะเนาะ
อืม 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 ได้ค่ะ
แต่ว่ามันจะบอกได้คือว่าตัวฮอร์โมนความเครียดอะครับวันนั้นที่มาเป็นช่วงเช้านะครับซึ่งจริงๆ
อืม
8 AM อะครับคอร์ติซอลควรจะสูงมาก
อือฮึ
ซึ่งเกณฑ์ของมันคือ 3.7 ถึง 19.4 แต่ range เนี่ยคือต่ำกว่าเกณฑ์ต่ำอีกคือ 3.6 เพราะฉะนั้นแปลว่ามันสร้างฮอร์โมนความเครียดไม่ได้
อือฮึ
ซึ่งฮอร์โมนความเครียดเนี่ยมันมีข้อดีคือมันทำให้เราตื่นตัวด้วยครับ เช้ามาก็มีอยู่นิดเดียวแล้ว พอใช้ไปนิดนึงปุ๊บก็หมด เพราะฉะนั้นตอนเที่ยงมันเลย
drop
drop มากๆซึ่งสารตั้งต้นของฮอร์โมนพวกนี้จริงๆเป็นอาหารกลุ่มไขมันด้วย
อืม
กลุ่มคอเลสเตอรอลด้วยแล้วพอการ
อืม
restrict การกินอาหารสุดๆ แล้วแบบเราอยากให้เฮ้ย I want to be แบบ very healthy อย่างเงี้ยครับ แต่ว่าเรื่องบางเรื่องเนี้ยถ้ามันไม่อยู่ใน balance แปลว่ามันไม่ได้เข้าสมดุลของสารอาหารที่ควรจะเป็นจริงๆ
อืม อืม
มันเลยมีปัญหา
อันนี้ถ้าสมมติในเรื่องของไขมันหนูไม่อยากกินแบบอาหารมันๆที่มันเป็นไขมัน
อยู่กินอะโวคาโดได
ได้ใช่ไหมโอเคได้ค่ะ
้ใช่ครับ กินแซลมอนได้อะไรอย่างเงี้ยได้ครับ
อะฮะ
ที่เป็น good fat กินได้หมดเลยแต่ว่าเดี๋ยวต้องขอดูอีกสักครั้งหนึ่งถ้าไปถ่ายรูปอาหาร
อืม ได้ค่ะ
list มาให้หมด เราจะได้ดูว่าสัดส่วนของแต่ละอย่างมันโอเคหรือยังพอชั่นของแต่ละอย่างที่ได้ไปโอเคหรือยัง คือบางทีเราฟังทฤษฎีเยอะอะแต่ว่าใน practical อะจริงๆนะนอกจากแบบฟังพวกทฤษฎีเรื่อง
ได้ค่ะ <chuckles>
nutrition นะอีกเรื่องที่ต้องเป็นคือต้องเป็นเชฟด้วยถึงจะรู้เรื่องจริงๆ
อืม <chuckles>
เพราะว่าในแง่ของการ cooking อะครับมันมี process หลาย ๆ อย่างที่ทำให้ตัวสารอาหารมันเปลี่ยนไปหมดเลย
อืม
ทีนี้ต่อมาวิตามิน B12 อะครับคือตัวกิน B50 อะมันก็มี B12 อยู่ก็จริง
อืม
แต่ว่ามันไม่ควร too high อันนี้มัน 2 เท่า ตัวนี้มันจะบอกว่าแบคทีเรียบางชนิดที่ในลำไส้ถ้าผิดปกติ
อืม
มันจะทำให้เกิดตรงนี้มันเยอะขึ้น ก็เลยจะเป็นตัวที่
อืม
B12 ก็จะเยอะนะครับเครื่องดื่มที่ใส่สารทดแทนความหวานกินไหม
อืม มี Stevia ค่ะแต่ไม่ได้ใส่เยอะมากใช่ค่ะ
โอเคสตีเวียก็ยังโอเคอยู่ ต่อมาเรื่องของการอักเสบในร่างกายนะครับ พวกนี้ optimum สุดๆ คือน้อยกว่า 0.5 แต่ว่า low risk ของเรื่องของโรคหัวใจจะน้อยกว่า 1 แต่ว่า 0.62 ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่โอเค
อืม
เดี๋ยวเราแก้อย่างอื่นกันต่อไปก่อนได้นะครับ
ได้ค่ะ
ทีนี้มาดูเรื่อง muscle
อือฮึ
นะครับ คือตัว muscle เนี่ยมันจะค่อนข้างมีปัญหานิดนึง
ค่ะ
ตรงในแง่ว่าจริงๆ แล้วเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างโอเคนะ เปอร์เซ็นต์ fat 23%นี่โอเคมากสวยงามก็คือพร้อมแล้วอะไรแล้ว แล้วก็ muscle เนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ normal แต่เป็น normal ค่อนต่ำก็คือแปลว่าจริงๆ
อือฮึ
แล้วต่อให้ 2 ขวดประมาณ 60 กรัมโปรตีน
<chuckles>
ซึ่งเกินน้ำหนักตัวไปอีก แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้พอ
อืม
เพราะว่าเรื่อง absorption เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องลำไส้อีกทีว่าการดูดซึมมันได้ดีขนาดไหน
อืม
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่อยากต้องปรับการออกกำลังกายนะครับ
ค่ะ <chuckles>
ลองดูข้างซ้ายกับข้างขวาแขนก่อนนะแขนซ้ายกล้ามเนื้อน้อยกว่าแขน
อืม อือฮึ
น้อยกว่า เยอะทีเนี้ยพอระยะยาวมันจะมีการ imbalance ของการเดินครับ เพราะว่านอกจากแขนแล้วขาก็มีปัญหา
อืม
ผมว่าเดี๋ยวลองคุยเรื่อง exercise เพิ่มที่ต้องแก้นะครับแล้วเดี๋ยวไปดูผลปัสสาวะนิดนึงที่เราตรวจตัว urine organic เรามาดูผลผลิตในปัสสาวะที่ออกมา
ได้ค่ะ
ว่าผลผลิตของขั้นตอนไหนเยอะขั้นตอนไหนน้อย
อืม
เราจะพอรู้ว่าในแต่ละขั้นตอนนั้นๆ เกิดอะไรขึ้นแล้วมันทำงานได้ดีไหม
อืม
ถ้าขั้นตอนไหนทำงานได้ไม่ดี มันต้องแก้ด้วยอะไร มันมีเอนไซม์อะไรที่ผิดปกติ
อืม
มันมี cofactor อะไรที่ต้องไปใช้ หรือว่ามันต้องมีแร่ธาตุหรืออาหารเสริมอะไร หรือว่ามีอะไรที่เข้าไปขัดขวางแล้วเราจะจัดการมันออก
อืม
ต้องมองมุมนี้ก่อน เริ่มจากขั้นตอนแรกของคาร์โบไฮเดรต อันเนี้ยใช้อันนี้ง่ายๆ
ค่ะ
คือมันขาดคาร์โบไฮเดรต ขาดคาร์โบไฮเดรตเลยแน่นอน
อืม
มันก็เลยไม่ได้
<chuckles>
มันก็เลยต่ำที่เหลือมันไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ตัว fat ตรงเริ่มต้นก่อนนอกเซลล์ก็ไม่มีปัญหา โปรตีนที่เริ่มต้นก่อนนอกเซลล์ก็ไม่มีปัญหา
ค่ะ
แต่เขาว่าไม่มีปัญหาเนี้ยคือค่อนมาทางต่ำนะ ก็ต้องระวังนิดนึง
อืม
นะครับ ทีเนี้ยในขั้นตอนการสร้างพลังงานขั้นที่สำคัญที่สุดที่ได้พลังงานเยอะที่สุดของร่างกายคือ Krebs Cycle เนี่ยครับ
อ๋อค่ะ
ขาดสารอาหารเยอะมาก ซึ่งจริงๆ Krebs Cycle อ่ะไม่จำเป็นต้องเข้าด้วยคาร์โบไฮเดรต
อืม
มันเข้าด้วยตัวโปรตีนก็ได้ เพราะฉะนั้นจริงๆ
อืม
ตรงนี้คือควร replace สารอาหาร เพราะว่าพอมันสร้างได้ไม่ดีอะครับ
อืม
มันขาดสารตั้งต้นแล้วมันสร้างได้น้อยกว่าคนปกติ มันก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่มันอ่อนเพลียแล้วก็ไม่มีแรงแล้วก็พวกสารกลุ่มฟลาโวนอยด์ก็ค่อนต่ำนะ
อืม
พวกผักสี
ค่ะ
ก็จะค่อนข้างต่ำต้องดูพวกนี้ด้วยนิดนึง
<chuckles>
ทีเนี้ยมันก็ต้องมาดูว่าในลำไส้ตรงเนี้ยมันจะมีตัวที่บอกได้ด้วยว่ามันมีอะไรผิดปกติในลำไส้หรือเปล่า
ค่ะ
ที่จะทำให้ตัวการทำงานของการดูดซึมมันผิดปกติ
อืม อืม
ในแง่ของแบคทีเรียตรงนี้ค่อนข้างไม่ได้มีอะไรมากมายเพราะว่าอาจจะค่อนต่ำด้วยการแดดที่ได้ตัวยาฆ่าเชื้อบ่อยอะไรบ่อย
อืม อืมค่ะ
แต่พอแบคทีเรียต่ำมันจะมีตัวหนึ่งที่เจอชัดๆก็คือมีตัวยีสต์ที่เกิน
อืม
ซึ่งยีสต์ชอบอาหารประเภทอะไร ชอบไฟเบอร์ไฟเบอร์ที่เยอะไปอะไรไปหรือที่มันไม่ได้สมดุลนะครับ
ผักเปล่าคะอืม อืม
แล้วการย่อยทำได้ไม่สมบูรณ์
อืม
เพราะว่าไฟเบอร์มี soluble กับ insoluble fiber แต่ไม่เป็นไรช่างมัน เอาเป็นว่ายีสต์จะชอบ fungus จะชอบนะครับ พวกเชื้อราจะชอบ พวกนี้เข้ามาลำไส้ก็จะเกิดการอักเสบ เกิดการอักเสบปุ๊บ มันการย่อยการที่เข้าไปการดูดซึมพวกสารอาหารก็จะทำได้ไม่ดีถึงแม้โปรตีนดูเหมือนจะถึงด้วยการกินโปรตีนเสริม
อืม
นั่นคือทำไมมันถึงยังไม่ถึงสักที
อือหือ
อีกเรื่องนึงก็คืออันนี้ไม่ได้จะถามตัว plant based ที่กินนะครับ ตัวซอสของ plant เป็นอะไรเอ่ย
เพียเพีย
P
พีมันคืออะไรอะคะพี
ก็เป็นพวกถั่วพวกอะไรเงี้ยถั่วเต่าได้อะไรได้คือสิ่งที่ขาดไปคือการ
อ่า
absorb ของ plant นะครับ จะไม่เท่ากับตัว whey protein ตัว plant จะ
อืม
absorb ได้น้อยกว่า เวลากิน plant based มันควรจะกินหลาย
อ๋อ
ๆ ตัวผสมกัน
อ๋อค่ะ
อาจจะมี soy ที่พอจะ absorb ดีกว่าด้วยตรงนั้นด้วย
อืมได้ค่ะ
ก็เลยแบบเราอาจจะกินไป100เอยกินไป 100%อาจจะไม่ได้เข้าไป 100%ต้องระวังพวกว่าตัวเชื้อราที่เข้าไปสร้างเนี่ยก็จะมีอาการที่แน่นท้องง่ายอะไรง่าย
อ๋อ อืม
แล้วก็นอกจากนั้นก็คือเรื่องของทำให้มันดูดซึมสารอาหารเข้าไปไม่ได้
อืม
เราก็ต้องมาจัดการเชื้อราตรงนี้ก่อนนะครับ มันถึงจะค่อนข้างดีขึ้นอะไรดีขึ้นได้
อืม อื
เนาะแล้วก็สุดท้ายครับก็จะเป็นเรื่องของมีโลหะหนักมีอะไรไหมโลหะหนักชอบเข้าไปแย่งในที่นี้คือชอบเข้าไปแย่งจับตามเอนไซม์ไม่แย่งซิงค์แย่งอะไรพวกนี้
อืม อืม อืม
จนการทำงานของฟังก์ชันในการเผาผลาญแต่ละขั้นตอนมันไม่ค่อยดี ก็ต้องระวังกลุ่มโลหะหนักกลุ่มแบบพลาสติกไมโครพลาสติกที่เป็นแบบเอสโตรเจนที่เป็น
อืม
xenoestrogen พวกนี้ขึ้นมาก็จะมีผลได้กับอะไรได้ตรงนี้ในการย่อยเรื่องวิตกกังวลเรื่องคิดมากครับถ้าตัวสารอาหารเมื่อกี้ที่เราคุยกันสารอาหารในลำไส้ไม่ดีตัวทำให้แบคทีเรียไม่ดีได้
อืม
antibiotic ด้วยได้อะไรด้วยการสร้างสารสื่อประสาทซึ่งส่วนมากจะสร้างในลำไส้มันก็ไม่ดีทำให้อาการวิตกกังวลมันแก้ไม่ได้นะครับนอนเพลียเหนื่อยง่ายก็มี2-3เรื่องคือพออาหารเข้าไปไม่ดีมันเริ่มจากอาหารหมดเลยเนาะ
อืม อืม
เข้าไปไม่ดีไม่ว่าจะด้วยลำไส้ไม่ดีหรือขาดสารอาหารหรืออะไรก็ตามแต่เข้าไปปุ๊บร่างกายก็สร้างไม่ได้เอามาใช้ไม่ได้ฮอร์โมนก็มีปัญหาวิตามินมีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นไทรอยด์ไม่ว่าจะเป็นต่อมหมวกไตแล้วก็
ค่ะ
ประกอบกับโรคที่มีเรื่องของเม็ดเลือดแดงที่มีปัญหาอยู่แล้วมันก็ยิ่งเพลียง่ายเหนื่อยง่ายเพราะพลังงานมันใช้แล้วหมดจริงๆการที่กิน
อืม อื ม
carb เยอะไม่ได้เนี่ยต้องมาดูการย่อย carb แบบละเอียดอีกทีหนึ่งว่ามีปัญหาอะไรไหมเพราะว่าจริงๆตอนนี้พอมันขาดสารตั้งต้นมันก็เลยบอกได้ชัดไม่ได้ว่า
อืม ค่ะ อืม
ไม่รู้ว่าการย่อยจริงๆด้วยตัว carb มันมีปัญหาอะไรไหมหรือว่าเรามีการแพ้อะไรบ้างไหมในตัว
อืม อืม
carb จริงๆสามารถตรวจการแพ้เพิ่มเติมได้นะครับผมตาเหลืองนอนน้อยก็ต้องระวังเรื่องซ่อมตัวเม็ดเลือดแดงไม่ให้มันแตก
ค่ะ
ถ้าไม่แตกปุ๊บมันก็ไม่เหลืองนะครับผิวแห้งก็เป็นเรื่องฮอร์โมนตัวต่อมหมวกไตเพราะว่ามันเป็นสารตั้งต้นฮอร์โมนเพศได้ด้วยอะไรได้ด้วยนะครับก็จะแก้ไปกระเพาะปัสสาวะอักเสบบ่อยเนี้ยก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่อาจจะต้องมานั่งดูกันว่าเราจะจัดการกับมันยังไงได้บ้างว่าตัวที่แบคทีเรียที่มีปัญหาในเนี้ยมันมาจากเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ
อืม อืม ค่ะ
colon ได้ด้วยอะไรได้ด้วยถ้าเราแก้เรื่องของการติดเชื้อที่เกิดขึ้น
อืม
on and off ได้แล้วเลิกยาฆ่าเชื้อแล้วเราควรจะตรวจดูว่าตัวเชื้อตัวโปรไบโอติกส์ที่มีมันมีปัญหาอะไรด้วยหรือเปล่ามันถึงได้มีปัญหาตรงนี้ส่วนบวมโซเดียมเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับสถานที่การทำอาหารแล้วจริงๆอันนี้อื่นอาจจะแบบไม่ได้เคลียร์ได้ชัดตรงนั้นของเราก็จะแก้เรื่องดูเรื่องพฤติกรรมด้วยเพราะว่าการแก้ตัวไลฟ์สไตล์เป็นการแก้ที่ยั่งยืนที่สุดแล้วก็ไลฟ์สไตล์ในที่นี้คือของที่นี่จะไม่ได้แง่ว่าแบบ
อืม <chuckles> ค่ะ
you ต้องทำ A B C D E แต่ว่าต้องดูชีวิตก่อนนั่นคือที่เราต้องซักประวัติกันยาวๆเพื่อที่เราจะได้ดูว่าใช้ชีวิตยังไงอาหารแถวนั้นมีอะไรให้กินและที่อยากได้ดูรูปอาหารที่มีว่ากินอะไรอยู่แล้วบ้างเพราะว่าการปรับตรงนั้นน่ะมันต้องปรับแล้วทำได้
อ่า อืม <chuckles> อืม
แบบไม่ลำบากด้วยเพราะถ้าลำบากการแก้ไขตรงนั้นก็จะไม่ใช่วิธีการแก้ไขที่ยั่งยืนก็ต้องค่อยๆเลือกค่อยๆปรับไปจะบอกว่าแบบลำบากทุกอย่างอันนี้ก็ไม่ได้เนาะเพราะมันต้องปรับนิดๆหน่อยๆแต่ว่าหลายๆวิธีมารวมกันแล้วมันให้มันดีขึ้น
อืม ค่ะ ได้ค่ะ น้ำหนักจะขึ้นไหมอะไรเงี้ย
จริงๆอย่าไปซีเรียสเรื่องน้ำหนักคำว่าน้ำหนักมันมีเรื่องหนึ่งก็คือว่าตัวที่ขึ้นเป็น
<chuckles>
muscle หรือตัวที่ขึ้นเป็น fat
อืม อืม
คือเราไม่เคยมองหน้ากันแล้วเรารู้ว่าน้ำหนักบนหัวอยู่เท่าไหร่นักกีฬากับคนทั่วไปน้ำหนักเท่ากันคนที่เป็นนักกีฬามันจะ
อืม อืม
lean กว่าอยู่แล้วเพราะว่าความหนาแน่นของกล้ามเนื้อมันมากกว่าไขมัน
อืม
เพราะฉะนั้น key ของการดูแลเราไม่ได้ดูแลน้ำหนักเราดูแลรูปร่างดูแลรูปร่างมันคือเรื่องของการลดไขมัน
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้อเท่าที่เราอยากจะเป็นอันนั้นคือการดูแลรูปร่างจริงๆมากกว่า ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเรื่องของว่าน้ำหนักตัวเลขสุดท้าย end up มันจะเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเราผอมเราดูผอมนะเราอาจจะ skinny แต่ถ้าเราลงพุงถึงแม้คนอื่นจะไม่เห็นก็ตามแต่ตรงนั้นอาจจะเป็นที่มาของความเสี่ยงโรคหัวใจโดยอะไรโดยที่ไม่จำเป็นก็ได้นะครับ
อือหือ อืม ได้ค่ะ
ครับผมเมื่อกี้ที่เราคุยกันเรื่องการรักษานะครับว่าจะเป็นเรื่องของการปรับตัวสมดุลลำไส้ก่อน หนึ่งคือต้องทำให้อาหารที่กินเข้าไปสามารถเอาไปใช้ได้เต็มที่ก่อน ก็จะมีเรื่องตัวนี้ครับ ก็จะเป็นตัวเอนไซม์ที่จะช่วยในการย่อยควบคู่กับการจัดการตัวเชื้อรานะครับ ประกอบกับอีกอันนึงที่เป็นไปได้คือจะให้ตัววิตามินตัวกรดอะมิโนริฟที่จะช่วยซ่อมแซมเซลล์ลำไส้ให้มันแก้ปัญหาเรื่องของการบวมการที่มีลำไส้รั่วซึมตรงนั้น เพื่อที่ให้การดูดซึมกลับมาได้ปกติ นะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องของความเครียดความกังวลนะครับ ก็จะมี 2 ตัวที่เราจะเข้าไปช่วยจัดการตรงนั้น ตัวที่ 1 ก็คือจะเป็นตัวนี้จะเป็นตัว Stress Relief ที่เป็นตัววิตามินของทางคลินิก ที่ส่วนผสมตรงนี้ครับจะมีช่วยบำรุงเรื่องของสารสื่อประสาทเรื่องแก้ความกังวล เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเกิดจากการผลิตตรงนี้เกิดจากในลำไส้ แต่ว่าระหว่างที่ยังแก้ไขไม่ได้ เราจะเริ่มจากให้ตัวนี้คู่ไปก่อน นอกจากนี้เราสามารถปรับลดลงได้ ควบคู่กับการให้ตัวแมกนีเซียม แมกนีเซียมจะแก้ปัญหาเรื่องช่วยการผ่อนคลายได้ด้วย ช่วยเรื่องคลายกล้ามเนื้อได้ด้วย ช่วยเรื่องให้นอนดีได้ด้วย ให้ควบคู่กันไปเพื่อที่จะแก้ปัญหาด้านนี้ ต่อมาครับก็จะเป็นเรื่องของตัวฮอร์โมน ฮอร์โมนตัวที่ 1 คือตัวนี้เป็น thyroid booster ครับผมที่เราให้คือจะเป็นตัวสารอาหารที่ช่วยในการสร้างไทรอยด์นะครับมากกว่าที่จะให้ตัวฮอร์โมนโดยตรง เพราะว่าจริงๆ แล้วของคุณสตังค์แบงค์เนี่ยยังไม่ได้มีภาวะไทรอยด์จริงๆ ไม่ได้เป็นโรคไม่ได้ผิดปกติ แต่ว่าการทำงานกับการสร้างอาจจะยังไม่ได้ดีพอตัวเนี้ยตัวแร่ธาตุและสารอาหารในนี้ก็จะเข้าไปช่วยตรงนี้ท้ายนะครับตัว DHEA ครับผมตัวนี้มันจะเป็นสารตั้งต้นของฮอร์โมนต่างๆ หลายตัว แต่ว่าในกรณีนี้เราช่วยให้เป็นสารตั้งต้น เพื่อจะไปดูแลเรื่องฮอร์โมนความเครียด แล้วก็ดูแลเรื่องตัวผิวพรรณได้ด้วย เพราะว่าเป็นสารตั้งต้นของฮอร์โมนเพศได้ด้วย เพื่อที่จะทำให้ร่างกายมีพลังมี energize มากขึ้นอะไรมากขึ้น เป็นการแก้ปัญหาเรื่องที่รู้สึกอ่อนเพลียได้ง่ายอะไรได้ง่ายครับ อีกอันหนึ่งที่ให้ไปแล้วแล้วยังไม่ได้ดูก็คือตัววิตามินดีที่ต่ำนะครับ เนื่องด้วยจากการดูดซึมที่อาจจะมีปัญหา เราเลยไปให้ไปในรูปแบบของการฉีดเข้ากล้ามเนื้อเข้าไปก่อนครับ แต่ในแง่ของจริงๆ แล้ววิตามินดีเนี้ยคนไทยนะครับขาดประมาณ 90%เพราะว่าแดดบ้านเราร้อนเนาะ แต่เราก็ทากันแดดนี่เราจะกางร่มกันตลอดเวลาออกแดด ยังไงก็ถ้าคนอื่นที่ได้ดูคลิปก็แนะนำว่าลองตรวจวิตามินดีดูนะครับ แล้วก็เสริมมันจะช่วยได้ถึงเรื่องกล้ามเนื้อ คนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมเยอะ ช่วยในแง่ของภูมิคุ้มกัน ช่วยดูแลการนอนให้มันดีขึ้นได้ครับผม